ใช่แล้ว
เอาละ ช่วงนี้เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูสิ่งประดิษฐ์ที่ทำมาจากเปลือกผลไม้
เปลือกผลไม้
ไม่น่าเชื่อว่า
เปลือกมังคุดไหมเป็นสบู่
เปลือก มังคุดก็เคยมาทำเป็นสบู่แล้วแ
ค่ะ
อาๆๆ
ต่เป็นเปลือกผลไม้ชนิดหนึ่งที่โอ้ยไม่น่าเชื่อเอามาทำเป็นสิ่งประดิษฐ์แบบนี้เอามานวดคลายเมื่อยได้ด้วยเหรอ
อะไรอะ
เปลือกทุเรียนอ่ะ
อุ๊ย
เอ้ยเนี่ยไปดู
ทำได้เหรอคะ
นวดอะไรอะคุณ
นวดฝ่าเท้า
ฮะ
เดี๋ยวจะได้ดูกันที่วิทยาลัยเชียงคำจังหวัดพะเยา
ค่ะ
เขามีงานครับจัดแสดงผลงานสิ่งประดิษฐ์ของนักศึกษาจำนวนมากแล้วนี่เป็นจุดสนใจสุดๆเลยนะครับเป็น ที่กดจุดฝ่าเท้าเพื่อสุขภาพจากเปลือกทุเรียน
อ๋อ เนี่ยเหรอ
อุ๊ย
ใช่เปลือกทุเรียนจริงๆครับ
จริงๆเลยเหรอคะ
ใช่ครับจริงๆจังๆไม่ได้หลอกนะฮะของจริงเปลือกทุเรียนจริง
โอ้โฮเป็นหนามๆงี้เลยอะ
อย่างนี้เลย
อ
โอ้โห
ื ม
มาเป็นรูปฝ่าเท้าหรือว่ามาเป็นอีกแบบหนึ่งที่สามารถเดินเหยียบย่ำได้ด้วย
เป็นแผ่นๆเลย
โอ้โฮ
เป็นของใครรู้ไหมเ
ใครคะ
ค่ะ
ป็นของผลงานของนายสุธิวัฒน์วงแพทย์และนางสาวปิยธิดาบัวหลวงเป็นนักศึกษาปวสปี2ทั้งสองคนบอกว่าเนี่ยที่เลือกใช้มาทำแบบนี้เพราะว่าคนส่วนมากเขาคิดถึงเรื่องของการออกกำลังกายเช่นแขนขาลำตัวแล้วหลงลืมเรื่องของฝ่าเท้าฝ่าเท้าเนี่ยเป็นตัวแทนของทุกส่วนบนร่างกายเลยนะ
ค่ะ
เขาบอกกันแบบนั้นจากภาพที่เห็นนะคุณผู้ชมจะแสดงถึงจุดสะท้อนบนฝ่าเท้าทำให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างฝ่าเท้ากับร่างกาย
อ๋อ
ทีนี้ล่ะลองมาคิดดูว่าจะใช้อะไรดีนะมาเป็นเครื่องนวดเครื่องกดจุดฝ่าเท้า
นั่นสิ
เปลือกทุเรียนสิครับ
อุ๊ย
มันเป็นหนามๆแหลมๆอย่างเงี้ยกดโดนทุกจุดแน่นอน
โอ้โฮ
<laughs> อ้าวเขาบอกว่าเปลือกทุเรียนเนี่ยจะทำให้ฝ่าเท้าผ่อนคลายมากที่สุดเนื่องจากหนามทุเรียนมีความสูงต่ำไม่เท่ากัน
อืม
และช่องว่างระหว่างหนามก็ไม่เท่ากัน
อ๋อ
เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการนวดทำให้ผลที่ได้รับออกมานั้นแตกต่างจากวัสดุชิ้นอื่นๆอย่างชัดเจนเขาว่ากันแบบนั้นเอาไม่เชื่อไปลองฟังสองคนนี้เขาพูดถึงผลงานของตัวเองหน่อยครับ
ค่ะ
เราเห็นขยะเหลือใช้ครับแล้วก็ มองเห็นถึงเรื่องสุขภาพของเราเป็นส่วนหลักส่วนใหญ่ครับแล้วสิ่งที่เราเน้นมากที่สุดสำหรับการกดจุดฝ่าเท้าก็คือเราเน้นในเรื่องของเรื่องเท้าแล้วก็ว่าเท้าเนี่ยเป็นอวัยวะสำคัญภายในร่างกายครับแล้วก็สิ่งที่มันจะเป็นวัสดุเหลือใช้ที่จะนำมาสามารถกดจุดเท้าได้มันก็ มีเปลือกทุเรียนแล้วก็กะลามะพร้าวแต่ว่ากะลามะพร้าวเนี่ย มีการทำเยอะมากในท้องตลาดนะครับพวกเราเลยคิดค้นเอาเปลือกทุเรียนที่ไม่ได้ใช้แล้วแล้วก็เป็นขยะเหลือใช้นำมาดัดแปลงเป็นที่จุดฝ่าเท้านั่นเองครับ
เป็นไงพอเอามาลองทำมันก็แปลกใหม่อะดิ
อืม ค่ะ
ค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยแล้วเขาได้รับรางวัลนะสุดยอดนวัตกรรมอาชีวศึกษาระดับภาคเหนือปีการศึกษา 2561 ด้วย
อืม
ไม่ธรรมดานะครับเขาบอกว่าปัจจุบันสิ่งประดิษฐ์เปลือกทุเรียนนวดฝ่าเท้าเนี่ยนะเริ่มมียอดสั่งซื้อเข้ามาเรื่อยๆแสดงให้เห็นว่าประสิทธิภาพของเปลือกทุเรียนเอามานวดฝ่าเท้าแบบนี้เริ่มเป็นที่ยอมรับของใครหลายๆคน
อ๋อ
ค่ะ
คุณผู้ชมอยากลองไหมล่ะ
อยากลองดิฉันอยากรู้ว่ามันจะจั๊กจี้ไหม
อยากสิ อื
<laughs>
คือปกติดิฉันก็มีทุเรียนเยอะแล้วนะ
ม
คุณปลูกเอาไว้เหรอครับ
อ้าว
เดินไปตลาดเนี่ยโยนใส่โยนใส่ตลอดเลยค่ะ
แสดงว่าเป็นที่รักของประชาชน
ไม่โยนใส่ตะกร้า
อ๋อ
ใส่ตะกร้าใส่กระสอบเอากลับบ้าน
โอ้เปลือกมันก็มีประโยชน์
นะมันหนักไงแบกไม่ไหว
ถึงว่า
เนาะ
แหมที่บ้านนี่เปลือกทุเรียนเพียบเลย
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะเอามาลองทำ
ได้มาจากท้องตลาด
เอามาลองทำดูเผื่อว่ามันจะช่วยได้นะแต่คืออย่าเพิ่งเอามาแบบเหยียบวางแล้วเหยียบเลยนะ <laughs> คือถ้าคุณผู้ชมที่มีทุเรียนอยู่ที่บ้านอ่ะปอกเสร็จแล้ววางไว้อย่าเพิ่งขึ้นไปเหยียบ
ต้องทำไงก่อน
พลุน นะคะ
ต้องทำไงก่อนทำใจก่อน
ดิฉันคิดว่าเขาอาจจะมีวิธีการแบบทำอะไร
เออ
คุณสังเกตให้ดีตรงหนามคุณ
ให้มันแบบถูกจุดอะ
อาๆ
สังเกตตรงหนามไหม
ค่ะ
ๆค่ะ
หนามเนี่ยเขาจะเหมือนมันจะมนๆนิดนึงมันไม่ได้แหลมเฟี้ยวไปแบบนี้
มันจะ มน ใช่ถูก
ค่ะ ก็จะมีการตัดนะเฉือนช่วงความคมมันออกไปก่อน
ไม่ใช่ว่า ทุเรียนที่บ้านเอากระโดดใส่เลยไม่ได้นะคะคุณ
อันนั้นเลือดนะคะ
ค่ะ
โอ้โห
ระวังด้วย
นอกจากจะฝ่าเท้าไม่ใช่สบายขึ้นแล้วระบมไปหลายวันเดิน
แต่ก็
อาจ
ไม่ได้
เป็นไอเดีย
จะเดิน
นะครับ
ดีอย่างเงี้ยถือว่าเป็นไอเดียดีที่น้องๆเขามีความคิดสร้างสรรค์นะแล้วก็เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่น่าจะนำไปใช้ได้จริงด้วยเดี๋ยวลองดูว่าจะต่อยอดพัฒนากัน
ไม่ได้ ใช่ๆ
งั้นบอกคุณผู้ชมหน่อยละกันกับหมายเลขโทรศัพท์เมื่อกี้ก็ขึ้นให้แล้วเผื่อใครนั้น
ยังไง ค่ะ
ค่ะ
จดไม่ทันนะครับ
ดีค่ะ
ค่ะ
054883510 นะครับเขาขายราคาชุดหนึ่งเนี่ยเพียงแค่169 บาท
ถูกมากๆลองดูแล้วกันสำหรับใครที่สนใจนะคะ
โอ้โฮคุ้มค่ามาก ค่ะ